สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีใจด้วย
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจไหม happy ไหม
ดีใจ
ครูก็ happy มาก
happy ค่ะ
เจอกันวันแรกเมื่อไหร่คะ กี่เดือนที่แล้ว
โหน่าจะประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือนใช่ไหมเราเจอกันครั้งแรกอ่ะ คุณจูนบอกครูว่าคุณจูนอยากได้เบสไทย private jet เบสไทย
ใช่
แล้วก็สมหวัง
ใช่ค่ะ
วันนี้สมหวัง3 เดือน สมหวังเป๊ะเลย
ใช่ดีมากดีใจมากค่ะ
แล้วนี้ครูอยากแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ อยากให้ช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยได้ไหม
คือครูคือช่วยมากช่วยมากๆจริงๆเพราะว่าคือตอนแรกอ่ะหนูคือไม่รู้เลยว่าแบบมันต่างกันยังไงเราต้องทำอะไรบ้างแล้วเราไปต้องไปหาจากที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะคือหาแบบข้อมูลยากมากแล้วคือแบบเจอของครูยิ้มแล้วแบบหนูก็ดูแบบ YouTube ของทุกคนแบบที่รีวิวอะไรเงี้ยแล้วคือแบบดีมากหนูเลยอ่ะงั้นตัดสินใจเรียนดีกว่าอะไรอย่างน้อยแบบเรายังแบบพอรู้เรื่องพอจะแบบถ้าเกิดเขาถามสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแล้วก็พอรู้เรื่องก็คือเขาก็ถามจริงๆหมายถึงว่ารู้ได้ยังไงไปเรียนมีอะไรแบบว่าเออถึงหมายถึงรู้แบบ detail อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็บอกอ๋อได้เรียนเรียนกับครูยิ้มมาอะไรเงี้ยค่ะเพราะตอนแรกคือเห็นแบบแต่พัฒนาได้เลยว่าตอนแรกแบบสัมภาษณ์รอบแรกที่แบบคุยกับครูยิ้มคือตอบแบบไม่ดีเลยอะ
ใช่ไหม
แล้วก็เห็นว่าแบบพอหลังจากเรียนมาเรารู้ว่าเออวิธีการตอบเราควรจะตอบแบบไหนหรือว่าการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบช่วยได้ช่วยได้เยอะมาก
ใช่ใช่ จำคลาสแรกๆใช่ไหมที่ครูคอมเมนต์ให้ว่าคุณจูนคือแทบจะคอมเมนต์หลายๆจุดเลยหลายจุดมากเนาะแทบจะทุก่คำถามเลยว่าคุณจูนมันไม่โอเคมันไม่ได้ตรงนี้ต้องพัฒนาตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้จนครูจำได้ว่าวันสุดท้ายอ่ะพอเราเรียนจบอ่ะครูชมเราครูบอกว่าคุณจูนเป็นนักเรียนเป็นนักเรียนที่พัฒนาแบบเห็นการพัฒนาเห็นการเปลี่ยนแปลงอ่ะในสิ่งที่ครูสอนน่ะแล้วเราเอาไปปรับไปพัฒนาจริงๆอ่ะเห็นน่ะคือไม่ใช่ว่าเรียนแล้วไม่พัฒนาเลยที่บ้านเราไป
ใช่ ใช ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
work แบบ
ค่ะ
ตัวเองอะไรเงี้ยครูก็ยังชมเราเลยอย่างเงี้ยก็ทำตามที่ครูบอกเลยใช่ไหมไปแบบไหน
ใช่ ค่ะ
ไง
ไปใช่
mindset แบบไหน
บางทีก็ใช้แบบคำตอบของครูยิ้มเอามาแบบตอบด้วย <laughs> ว่าแบบเป็น situation อะไรเงี้ยแบบที่ครูยิ้มเล่าแล้วแบบถามจี้ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเราก็แบบตอบเท่าที่เราแบบเรียนมาอะไรหรือเราเข้าใจที่แบบที่เรียนมาอะไร
เขาถาม scenario เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ เขาถาม scenario ใช่แล้วเขาก็จะจี้แบบพอเราตอบอันนี้ไปแล้วเขาก็จะจี้ว่าแบบอ่ะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ล่ะเขาก็จะแบบจี้ลงไปเรื่อยๆในเรื่องแบบที่เราเขาถามมาอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาอยากจะรู้ว่าเราเข้าใจจริงๆหรือเปล่าหรือเราแค่เตรียมมาเพ่ราะบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนแบบฟังคนมาดูคนมาจับเล็กผสมน้อยดูนู่นดูนี่มาแล้วเอามาตอบแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าใจจริงๆอ่ะมันตอบไม่ได้หรอกมันตันมันอาจจะตอบได้แค่คำถามเดียวแต่ถ้าเกิดโดนจี้โดนจี้โดนกรรมการเขาบี้เรา
อืม ใช อืม อืม ค่ะ อืม
เราไปต่อไม่ได้
ใช่
แต่เราได้เพราะว่าเราเรียนกันมาแล้วเราเข้าใจเนื้อหาการทำงานบนเครื่องจริงๆ
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ใช่
เออไม่ได้รู้ภาพกว้างแต่รู้ภาพรายละเอียดลงลึกถูกไหม
ใช่ แล้วก็แบบอยากแบบแนะนำด้วยเพราะว่าคืออย่างน้อยคือไม่ได้ช่วยในเรื่องการสัมภาษณ์ของ private jet ด้วยแบบตัวจูนเองก็คือสัมภาษณ์หมายถึงว่าไปเพราะจูนลาออกแล้วเนาะแล้วจูนก็เริ่มแบบหางานอะไรเงี้ยคือมันช่วยในทุกการสัมภาษณ์จริงๆสัมภาษณ์แอร์สัมภาษณ์งานออฟฟิศอื่นๆอะไรเงี้ยคือช่วยได้มากแบบบางทีใช้คำตอบของครูยิ้มในการไปตอบเขาด้วยอะไรเงี้ย
เหรอ
พอแบบจุดของจุดแข็งอะไรเงี้ยคือเอามาหมดเลยค่ะ <laughs> ใช้ adapt หมดเลย
เหรอ เออเออเออคือมันคือไม่ได้แค่
ค่ะ
Air Private Jet ใช่ไหมเออดีมากตรงนี้คือ่มัน
ใช
apply ในชีวิตประจำวันในการสัมภาษณ์งานทุกๆงาน
ใช่ ค่ะ
basic ได้หมด
ใช่
หรอดีใจเนาะดีใจ
ก็เลยแบบดีดีมากค่ะ
เออเออเออว้าว happy มากเลยอ่ะได้สมใจอ่ะสมใจใช่ไหมอันนี้งานแรกปะคะที่สัมภาษณ์
happy มาก ใช่ค่ะ
private jet
งานแรกเลยค่ะงานแรก
เหรอแล้วก็ได้เลย
สัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ได้เลยใช่
แล้วสัมภาษณ์กรรมการกี่คน
กรรมการมีอยู่สี่คนในห้องค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าจะมีคนหลักๆแค่คนเดียวที่ถามแบบถามเยอะ
ที่ถามซึ่งเป็นใช้ภาษาอังกฤษ
ๆใช้สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษค่ะใช่
อ่าโอเคก็คือสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเป็นต่างชาตินะคะแล้วที่เหลือก็จะเป็นคนไทยแต่ว่าก็จะเป็นคนคอย observe
เป็นต่างชาติที่เป็นคนไทยเป็นพี่แอร์
อืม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 หรอโอเคแล้วใช้เวลาสัมภาษณ์นานไหม
ค่ะ โหของหนูนานมากคือออกมาหนูเหนื่อยมาก <laughs> สัมภาษณ์เกือบครึ่งชั่วโมงของหนูอะแบบ
เออ
คือหนูสัมภาษณ์เป็นคนแรกแล้วแบบว่ามีหลายคนเนาะตอนแรกที่มาก็คือแบบสัมภาษณ์หลายคนแต่หนูเป็นคนแรกที่เข้าไปสัมภาษณ์
แล้วเรารู้สึกความรู้สึกตอนสัมภาษณ์รู้สึกยังไงรู้สึกเกรงไหมหรือรู้สึกสบายสบายรู้สึกยังไงบ้าง
นานมาก อืม จริงๆรู้สำหรับหนูรู้สึกไม่ได้เกรงมากเพราะว่าอย่างน้อยหนูได้แบบว่าเตรียมกับครูยิ้มไปก่อนแล้วอย่างเงี้ยละครั้งหนึ่งแล้วหนูก็แบบว่าได้ไปสัมภาษณ์แบบสนามอย่างแบบสัมภาษณ์แอร์แบบสนามอื่นอะไรเงี้ยก็ยังพอแบบไม่ได้เกรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบก็ผ่านกับครูยิ้มไปแล้วก็ได้ได้ <laughs> อะตอบไม่ได้หนูก็แบบเอาไปก่อนตอบไปก่อนอะไรเงี้ย
แน่ๆอยู่แล้วใช่ไหม เออใช้
<laughs> ใช้ mindset เข้าไว้อะไรเงี้ย
ใช้เทคนิคเอาเทคนิคที่สอนมาทุกอย่างมางัดงัดมาหม่ดเลยป่ะ
ใช ใช่เอาออกมาหมด
หรอดีมากครู happy และดีใจมากเลยนะว่าสำเร็จอ่ะคือเหมือนแบบ
ใช่ อืม
เราบอกครูเลยว่าเราต้องเมืองไทยเท่านั้นด้วยอ่ะต้อง base เมืองไทยเท่านั้นด้วยอ่ะ
ใช่
ไม่มีแบบ
ใช่
คือแบบโฟกแบบแน่วแน่มากต้องเมืองไทยเท่านั้น private jet แล้ววันนี้ก็ได้เออดีใจอะเนาะ
ค่ะ
แล้วเขาโทรมาบอกเมื่อวานเหรอคะ
อืม ค่ะเขาโทรมาบอกเมื่อวานตอนกลางคืนค่ะ ใช่
หรอแล้วเป็นไงบ้าง
ว่าแบบว่า congrats แล้วก็แบบว่าแบบเริ่มงานได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาอาจจะแบบถ้าเขาว่างเขาต้องดูว่าแบบเขาแบบ schedule ว่างเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยแบบไปนัดเซ็นสัญญาแล้วก็เริ่มงานเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อตื่นเต้นไหมจะเป็นแอร์
ใช่
private jet
ตื่นเต้น
เต็มตัวแล้วอะ
ตื่นเต้นมากแล้วก็ <laughs> แต่ว่าแบบก็อยากแบบน่าเป็นงานที่น่าสนใจมาก ก็เลยแบบว่าอยากลองทำดูค่ะ
เออเออเออ แล้วเราจะแบบชีวิตเราก็จะดีขึ้นน่ะเชื่อครูเถอะเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อน เราจะได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยมีประสบการณ์จากที่เราเคยผ่านมาอะไรเงี้ยมันดีมากอ่ะกับชีวิตของเราอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแต่แบบว่า
ก็แสดงความยินดีอีกรอบแล้วก็ถ้าเกิดสมมติมีมาอังกฤษนะอย่าลืมนะครูเลี้ยงข้าวนะครูรอนะ
อ๋อ ถ้าได้ไปหนูแบบทักไปเลยค่ะ
เออ เหรอ
เอาของไปฝากครูยิ้มไม่เจอครูยิ้ม
คือเห็นนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากเพราะเมื่อกี้บอกว่าตอนก่อนตัดสินใจมาเรียนกับครูเนี่ยก็ดู
ค่ะ
YouTube ของทุกคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วใช่ไหมวันนี้ก็ถึงตาเราแล้ว
ค่ะ ใช่ หนูดูเยอะมาก
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งจะถึงตาเราบ้างละ
ค่ะ ไม่คิดแต่ว่าโอ้ถ้าเรียนหนูก็ต้องได้หนูมั่นใจแบบเรียนกับครูยิ้มต้องได้
ดีมาก mindset ดีมากครูชอบมากๆเออแล้วเราก็ทำสำเร็จจริงๆเนาะดีใจด้วยอีกครั้งนะคะแล้วมีอะไรก็ทักทายครูมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีด้วยนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ